สวัสดีครับทุกท่านนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี เอฟ ซี นะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาดันแรงนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวรีวิวปืน charge buster ที่ผมชอบมาโดยตลอดนะตั้งแต่ผมเกลียดแล้วผมกลับไปชอบมันนะครับผมรีวิวสองชาร์จบวกระยะสองและความเร็ว reload หนึ่งนะแต่วิ่งช้าลงนะครับผมก็จะเป็นยังไงครับอันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เขาเติมแล้วก็ไปสุ่มมานะครับผมโอเคนะครับมาดูดู skin ก่อนนะ เอฟ ซี ทำมาเลยนะ ดูนะครับระยะนี้ระยะไกลมากเลยเป็นระยะของ เอ อาร์ เลยนะถ้า U ยู เอ็ม พี นี่ยังยิงยากนะระยะเนี้ยอันนี้ระยะ เอ อาร์ นะครับผมระยะ เอ อาร์ ยังเล็งโดนนะครับลองดู เรียบร้อยเข้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไม่ใส่ก่อนะ ดูสิท่านผู้ชม โอ้ยแบตเดี๋ยวต่ำ โอเค สองเม็ดสองเม็ดร่วงระยะนี้สองเม็ดร่วงถ้าใส่ใส่ไม่ใส่ก่อนะ เอายิงพวกแบบวิ่ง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 ไปอยู่วิ่งแบบลงช้าอะไรเงี้ยยิงระยะไกลไม่ต้องใช้ เอ อาร์ หรอกระยะนี้ยิงไปเลยยิงโดนแน่นอนสองเม็ดร่วงคิดดูอันนี้ระยะ เอ อาร์ นะ เอาลูกสองยิงท่านผู้ชม ดูถ้าเข้าหัวอย่างนี้ก็คือเม็ดเดียวร่วงท่านผู้ชม ดูสิ อันนี้คือระยะ เอ อาร์ เลยนะนะมามาดูมาดูแบบไม่มี skin นะครับผม มามาดูแบบไม่มี skin อยู่ระยะนี้นะหรือระยะนี้ก็ยังเล็งโดนนะ โอเค โอเคผมลองถอยออกมา ระยะนี้ก็ยังโดนนะ ระยะนี้ยังโดนอาถอยมานิดนึงระยะนี้ไม่โดนแล้วนะครับผมระยะนี้เล็งไม่ได้แล้วเนี่ยมันจะอยู่แค่ระยะนี้เองนะครับผมก็บวกระยะสองก็แบบบวกไกลขึ้นมากเลยนะกับเนี่ยอันนี้คือบวกระยะสองเล็งไม่เล็งไม่เล็งไม่ขึ้นแดงเลยท่านผู้ชม ไม่ขึ้นแดงเลยนะก็ตามที่เห็นเลยนะครับผม ไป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 รีวิวรีวิวสองชั้นกัน เรียบร้อยเม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว ระยะระยะไกลนะระยะไกลมากเลย เรียบร้อยโอ้โหระยะอย่างไกลอ่ะปกติเขาจะใช้ เอ อาร์ ยิงกันแล้วนะเมื่อกี้ท่านผู้ชม เปิดไปไม่ต้นเรียบร้อยเอาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะ โอ้ยเก็บสามเลย ไปไม่ตัวไม่ตัวลูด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  สองชั้นอุ้ยตัวตึงนะตัวตึงตัวตึง เรียบร้อยแตกไปดิตัวตึง โอ้แอคหน่อยแอคหน่อย <laughs> ตัวตึงแตก รูดสองชาร์จ โอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดน ไปวะเอาเอาโอ้โหไอ้วะแตก ดูไว้มีก่อนนะดีก่อนนะ มีไหนมีไหน ไม่มีตัวไม่ตัว แตกหนึ่งแตกสองหมดตี เจอเจอ เรียบร้อยแตกหนึ่ง ซ้ำเลย ขโมยนะขโมยนะ เรียบร้อยโอ้โหบอกเลยไม่รอด โดนหนึ่งนัด ปั๊มยาก่อนนะ ข้างนอกข้างนอกข้างนอก กล้าชาร์จเลยผมผมไม่กลัวอะไรเลยถ้ามีซองชาร์จเนี่ยเรียบร้อย บอกเลยมีซองชาร์จนี่ไม่กลัวอะไรเลยนะ เอาเปิดไปเอาเอาเอามันจะเอามาต่อยผมเรียบร้อยแตกหนึ่งนะแตกหนึ่ง เอาอีนี่ไม่รู้ไม่รู้อีหนุ่ยนี่เรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง มีไหนมีไหน เรียบร้อยเก็บสาม เจอนะเจอนะผมจะลองเอาซองชาร์จยิงระยะนี้ดู สองนัดสามนัดเรียบร้อยโอ้โหระยะ เอ อาร์ นะครับท่านผู้ชม โดนหนึ่งนัด อันนี้ไม่รู้อะไรเรียบร้อย อาจจะเจอไม่ค่อยตึงนะเพราะว่าแรง เอฟ ซี แรง เอฟ ซี ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เรียบร้อยตาย ลงรถก็ตายไปเลยสิครับ เรียบร้อยซ้ำเลยซ้ำเลย อู้อย่างโกงอ่ะท่านผู้ชม ยิ่งมันแรงอยู่แล้วแล้วบวกระยะยิงไกลมากเลย เรียบร้อยโดนหนึ่งนัด เรียบร้อยแตก เรียบร้อยแตก แตกอีกหนึ่ง ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ แตก แตกหนึ่ง แตกสอง ขโมยนะขโมยนะขโมยนะ ชาร์จเลยชาร์จเลย เรียบร้อยโอ้โหหมดตีเฉย จอดจอด เรียบร้อยหนึ่งแตกสอง โอ้ยลัดคิวเลยคิวนะ เออจุดแตกหนึ่ง ข้างหน้าข้างหน้ามีตัวตึงนะตัวตึงนะ อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยตัวตึงแตกโอ้โห <laughs> อันนี้อยู่ในโหมดแรงนะไม่ได้โหมดธรรมดา หัวแตก สุดจัดท่านผู้ชม โอ้ตายกลางอากาศเลย ร้อย อันนี้โอ้ยชุดตึง โอ้โห ชุดตึงแต่เล่นไม่ตึงนะ ออกมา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  อันนี้ผมก็เอา เอฟ ซี แต้มสามพันห้ามาด้วยมันจะได้ตึงๆนะเรียบร้อย ลงสองสี่นะ เรียบร้อย โอ้โหระยะนี้ระยะ เอ อาร์ นะผู้ชมเกือบแตกอ่ะ โอ้โหซ้ำไม่ทัน ออกมาสิ เรียบร้อย ซ้ำไปเลย โอ้ไม่กลัวอะไรเลยผมมีผมมีปืนเนี่ย อุ๊ยมี เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหยังยังสุดนะผู้ชม โอ้มีเรียบร้อย ซ้ำซ้ำซ้ำเร็ว ร้อย โอ้โห แตก แตกโอ้โหกระทะโอ้โหโดนเพื่อนรัดเฉยเลย โอ้ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมกับซอง charge buster นะครับผมผมคิดว่ามันโกงขึ้นมากๆเลยมันยิงระยะไกลมากๆมันยิงระยะแบบเท่ากับ เอ็ม พี สี่สิบ UMP ระยะแบบซองควงไกลกว่าซองควงด้วยซ้ำอ่ะแล้วมันก็แรงกว่าซองควงนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดดูแล้วมันก็ยิงแบบรัวๆได้มันโกงมากเลยท่านผู้ชมผมว่า แต่แต่ patch หน้ามันโดน nerf damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ไงผมไม่รู้ว่ามันจะอาจจะน่าเล่นอยู่หรือเปล่าต้องคอยดูกันนะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย